คาร์บอนในดินนะครับวิธีการต่างๆนะครับการลดด้านอาหาร
สำหรับ ทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมแล้วนะครับ ก็จะขอรบกวนในทุกท่าน มีพัฒนาดินกำแพงเพชรนะครับได้ มา
นายเจษฎาสาระ ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินกำแพงเพชร ร่วมกับกระทรวงมหาดไทย สมาคมดินและปุ๋ย Soil and Water A Source of Life ดินดีน้ำและเกษตรแห่งสหประชาชาติ FAO ได้กำหนดจัด
ข้าพเจ้า นายชาธิป รุจนเสรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร ขอจิตปฏิญาณ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างยั่งยืน นำความผาสุกและความอุดมสมบูรณ์ มาสู่ ผืนแผ่นดิน
นิเวศที่สมดุล
เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีและประชาชนสืบไป มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถ จะสืบสานศาสตร์พระราชา ตามแนวทาง อย่างยั่งยืน ข้าพเจ้า จะรักษาความอุดมสมบูรณ์ เพื่อพัฒนาทรัพยากร
บำบัดทุกข์บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
ข้าพเจ้า สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน
สอง สาม
ภาพครับ เรียบร้อย
3
เดี๋ยวต้อง ไปดูวัน เรานอกจากผักแล้วเรา ด้วย เพราะตรงนี้ปลูกพืชกี่อัน เกี่ยวหมดเลย
ก็เดี๋ยวทางอำนวยการจังหวัดเขาจะทำเป็นป้ายว่า
สงขลา1สงขลา3ที่เราได้ส่งเสริมอยู่นะครับพันธุ์กำแพงเพชรเป็นพันธุ์ กระบวนการผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือดินเป็นสิ่งที่ไม่ทำวิธีการคือสร้างความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตในดินเพราะดินมีจุลินทรีย์มากมายนะครับเมื่อดินมีจุลินทรีย์มากทำให้ดิน สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ